วันนี้ผมเห็นนะ อัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องคุณธนาธร เห็นไหมครับ แต่คุณธนาธรถูกตัดสิทธิทางการเมืองไปเรียบร้อยแล้ว คุณธนาธรพ้นสภาพสสไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่วันนี้คดีของคุณธนาธรอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้อง อ้าวงี้ชิบหายดิครับ อย่างนี้ก็ชิบหายดิครับ เห็นไหมมึงตัดสิทธิ์เขาไปแล้ว เขาสิ้นสภาพสสไปแล้ว แต่ท้ายสุดอัยการสั่งไม่ฟ้อง แล้วใครจะรับผิดชอบ ความเสียหายของพรรคการเมืองที่เขาสาได้รับการเลือกตั้ง มีคน6 ล้านกว่าคนลงคะแนนให้เขาวันนี้ถูกยุบไปแล้วครับ หัวหน้าพรรคที่ได้รับความนิยม มากคนหนึ่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง10 ปี เฮี้ยไหมครับ วันนี้ควรจะต้องลากคอไอ้พวกนี้มาประหารนะ พรรคถูกยุบเพราะคดีเงินกู้แล้วไงอ่ะ ผมว่ายังดีกว่านะครับ ที่เขาเอาเงินส่วนตัวมาเล่นการเมือง ยังดีกว่าพรรคบางพรรคที่ไม่เคยชี้แจงว่าเงินมาจากไหน ใช่ไหมครับ ผมว่ากติกานี้มันเฮงซวย มีพรรคการเมืองไหนบ้างที่ไม่ใช้เงิน แต่การที่คุณธนาธรเอาเงินส่วนตัวมาเล่นการเมือง ผมว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะเงินเขานี่หว่า บริจาคให้พรรคตัวเองเยอะก็ไม่ได้เอา ยืมก็ไม่ได้บริจาคเยอะก็ไม่ได้แล้วให้ทำยังไงล่ะ ถามหน่อยดิ แล้วไอ้พรรคอื่นๆมาเอาเงินมาจากไหนกันล่ะครับ ใช่ไหม วันนี้ไอ้พรรคอื่นๆเนี่ยถามมึงเอาเงินจากไหนมากันกูเห็นป้ายขึ้นเต็มบ้านในเมืองมึงเอาเงินมาจากไหนกัน ทำไมล่ะครับในเมื่อเขาเป็นหัวหน้าพรรคเขาจะเอาเงินเข้ามาช่วยเหลือพรรคเขาไม่ได้หรอครับ ผมว่ากติกาแม่งเฮงซวยอ่ะ แล้ววันนี้ไอ้พรรคที่อยู่ในสภามันดีทักขนาดไหนเชียว ผมว่านะวันนี้นะ พรรคที่ผมเห็น อยู่ข้างกับประชาชนมาโดยตลอดก็มีแค่พรรคความหวังใหม่เนี่ยครับ ไอ้พรรคอะไรอนาคตใหม่เนี่ยครับ ใช่ไหมครับ งั้นผมเลยคิดว่า เราควรที่จะ อยู่กับความจริงเนี่ยอย่าเพ้อเจ้อเพ้อฝัน นั้นประชาชนต้องตื่นได้แล้ววันนี้ผมอยากจะสร้างนักรบทางความคิด นะ ต้องการสร้างนักรบทางความคิด เพื่อมาดูแลประเทศของเราวันนี้ประชาชนจะต้องเป็นคนกำหนดทิศทางประเทศครับ ไม่ใช่นักการเมือง ไม่ใช่ทหารไม่ใช่ข้าราชการ ประชาชนต้องเป็นคนที่ช่วยกันกำหนด กติกาเฮงซวยพวกนี้ต้องยกเลิกให้หมดเลย นะ ไอการตัดสิทธิ์เนี่ยผมว่าแม่งเป็นอะไรที่เหี้ยที่สุดเลยนะ ถ้าประชาชนไม่เลือกก็จบแล้วใช่ไหมไม่ต้องตัดสิทธิ์หรอก ประชาชนไม่เลือกเนี่ย เหมือนในพรรคปัดเศษทั้งหลายแหละประชาชนไม่เลือกก็ได้สสมาคนละคนสองคนใช่ไหม นั่นก็ยิ่งกว่าการถูกตัดสิทธิ์อีก เพราะประชาชนไม่เอาอ่ะ ถึงไม่ตัดสิทธิ์มึงก็ไม่มีปัญญาเข้าสภา อย่างผมเนี่ยประชาชนไม่เอามันก็ไม่ได้เข้าสภานะ ไม่ต้องมีใครมาตัดสิทธิ์ผมหรอกกูไม่ได้เข้าอยู่แล้วใช่ไหม แต่อย่างคุณธนาธรเนี่ย พรรคเขาได้รับความนิยมคนตั้ง6 ล้านคนนะ ที่ลงคะแนนให้เขาอะ แต่กลับถูกตัดสิทธิ์อะส่วนพรรคกระป๋องกระแป๋งปัดเศษเนี่ยแม่งเต็มสภาเลยวิ่ง หากล้วยกันเป็นแถวเงี้ย เห็นไหมสรุปกติกามันดีหรือไม่ดีครับ งั้นจำไว้นะเป็นบทเรียนนะพี่น้องประชาชน จากนี้ไปนะ พวกเราต้อง กล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์การเมือง เราไม่ต้องไปสนใจแม่งแล้วครับก็ในเมื่อประเทศนี้ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย ประชาชนก็ต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้ครับ ทำไมจะต้องปิดปากเราด้วยครับ มันมีกฎหมายไม่รู้กี่ฉบับที่แม่งปิดปากประชาชนนะ ทั้งที่พวกมันก็ไม่ได้ทำอะไรดีเลย วันนี้ผมเปิดประเด็นตรงๆถึงทหารเลยครับว่า ขอให้ทหารเลิกยุ่งการเมืองได้แล้ว วันนี้ในสภาแม่งเต็มไปด้วยทหาร ในสวมีแต่ทหาร นะครับแล้วก็เห็นแล้วไหมแล้วว่าผลงานของสวชุดนี้ เป็นชุดอัปยศที่สุดเลยครับ จริงผมสนิทหลายคนนะครับในที่เป็นสว สนิทกัน มีผู้ใหญ่หลายท่านที่เคารพนับถือกัน ก็เป็นสว มีนายทหารระดับบิ๊กๆหลายคนครับ ก็รักและเคารพกัน แต่ผมจะไม่ต้องพูดแบบตรงไปตรงมา ดังนั้นสวก็คือเป็นชุดที่อัปยศที่สุด การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยต้องแก้ทั้งฉบับครับ จะแก้ทำส้นตีนอะไรบางมาตรา ใช่ไหม ในเมื่อวันนี้อำนาจของประชาชนกูจะเขียนยังไงก็ได้ เพราะว่าประเทศนี้มันจะได้เลิกดัดจริตสักที เราจะยอมรับสภาพแบบนี้ไม่ได้ วันนี้คุณเห็นไหมว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์เนี่ย เขาตีรูปหน้าประชาชนอยู่ทุกวันนะ บ้านเมืองอยู่ในภาวะ ลำบากยากแค้นเนี่ย หลายคนยังถลุงภาษีอย่างสนุกสนานเนี่ย ไม่ได้เจียมกะลาหัวเลยครับ ประชาชนจะอดตาย แต่ก็มี คนที่ควรจะประหยัดทำตัวเป็นแบบอย่าง ยังผานภาษีถลุงภาษี นะครับ ไม่รู้ทำลงได้ยังไง ไม่รู้สึกกระดากอายบ้างเลยเหรอครับ ประชาชนกำลังลำบากขนาดนี้ แต่พวกคุณก็ยังผานภาษีอย่างสนุกมือ และทั้งชีวิตพวกคุณก็ไม่เคยเสียภาษีซะด้วยซ้ำ คุณมีแต่การใช้ภาษี นะคุณถลุงภาษีสนุกสนาน แต่ประชาชนวันนี้ทุกข์ยาก นะไปไล่ดูเถอะผมว่าเยอะแยะมากเลย ชนชั้นสูงชนชั้นศักดินาทั้งหลายแหล่ก็เหมือนกัน วันนี้หัดมีจิตสำนึกบ้างนะ ในช่วงที่เวลาที่ประชาชนทุกข์ยากแบบนี้ครับ ควรจะช่วยกันประหยัด ควรจะช่วยกันดูแลประชาชน แต่ไม่ใช่เหยียบย่ำน้ำใจกัน วันหนึ่งถ้าคอพาดกิโยตินอย่ามาเรียกร้องหาความปราณีจากประชาชนนะ ผมเบื่อความดัดจริตของประเทศนี้เต็มทนแล้วนะสะอิดสะเอียนนะ ผมเบื่อถ้อยคำ นะที่พยายามเสกสรรปั้นแต่ง จนกลายเป็นประเทศนี้มีแต่วาทกรรม จะจับต้องอะไรไม่ได้ วันนี้ คนบางกลุ่มบางพวกเนี่ย ก็พยายามที่จะ เสกสรรคำพูด เอามาหลอกพวกเรา ในอดีตเนี่ย เราอยู่กับ ความหลอกลวงมาโดยตลอด ใช่ไหม แต่วันนี้เด็กๆได้เปิดกะลาออกทำให้เราได้เห็นโลกกว้างขึ้น เด็กๆไม่ยอมรับกับการคำพูดที่ไม่จริง สมัยก่อนพวกเรานี่นะ เขาว่าไงก็ว่าตามนั้นน่ะ ไม่กล้าเถียง การเถียงผู้ใหญ่ เป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ แต่วันนี้นะครับ เด็กๆเขาไม่สนใจ เขาไม่ยอมให้เอากะลาครอบเขาอีกแล้ว ถ้าพูดอะไรมาไม่จริงแม่งสวนหมดอ่ะ ฉะนั้นเราต้องอยู่กับความจริงได้แล้วไม่งั้นประเทศเราจะล้าหลังครับ ประเทศเราทุกวันนี้มันล้าหลังว่ามันดัดจริต พวกผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเป็นคนนำความดัดจริต นั่นคือหายนะประเทศนี้ ประชาชนทำงานกันแทบตาย ใช่ไหมครับแต่กลับไม่ได้รับการยกย่องชื่นชม คนบางคนแทบไม่เคยทำอะไรเลยพวกมึงก็อวยกันซะจน เป็นเทวดา